Remind me on December 27, 2024 in Emerald, Queensland, Australia. ทำให้ฉันระลึกถึงวันที่ 27 ธันวาคม 2567 ค่ะ ที่เมืองเอเมอรัลด์ รัฐควีนสแลนด์ ประเทศออสเตรเลียค่ะ รถของทริสเสียค่ะ สตาร์ทไม่ติดค่ะท่าน
តាម។
นั้นก็อากาศร้อนค่ะ เหมือนกับประเทศไทยเวลานี้ค่ะ 35-36 องศาเซลเซียสค่ะ สุภาลักษณ์และลุงจรไปเยี่ยมทริสตอนช่วงฤดูร้อน ฤดูร้อนที่ออสเตรเลียก็เริ่มตั้งแต่เดือนธันวาคมไปค่ะ จนถึงเดือนปลายเดือน ตั้งแต่เดือนธันวาถึงปลายเดือนกุมภาค่ะ เนี่ยค่ะ Normally we drove to watering the plant at David House. ปกติตอนเช้าเราก็จะขับรถไปรดน้ำต้นไม้ที่บ้านคุณเดวิดค่ะ ช่วงนั้นคุณเดวิดเขาไป holiday ที่โกลด์โคสต์ค่ะ Good morning, good evening, everybody. สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้สุภลักษณ์เอาเหตุการณ์ของเมืองเอเมอรัลด์มาให้ชมนะคะ เพราะต้องการอยากจะบอกให้ทราบว่ามีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงใหม่กับชีวิตของทริสเพื่อนของเราค่ะ เดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะคะว่ามีอะไรเกิดขึ้น ตอนท้ายคลิปท่านจะทราบค่ะว่าชีวิตของคนเรานั้นมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาค่ะ เพราะว่าการดำรงชีวิตแต่ละวันนั้นมันมีผลกระทบต่อคนอื่นด้วย แล้วก็ตัวเราด้วยนะคะ อันนี้คือช่วงเหตุการณ์ที่เราอยู่ที่เมืองเอเมอรัลด์ ทริสเขาก็จะให้ใช้รถของเขาค่ะเวลาเข้ามาในเมือง ก็ไม่ไกลค่ะ ใช้เวลาอยู่ประมาณ 5 นาทีก็ถึงในเมืองค่ะ จากที่บ้านที่เราพักนะคะ ส่วนมากเราก็จะมาติดต่อที่กระทรวงสาธารณสุขนะคะ มาทำบัตร Medicare Card แล้วก็ไปตรวจสภาพร่างกายที่โรงพยาบาล Emerald Hospital ค่ะ ช่วงนั้นสุภลักษณ์ก็เป็นซิงเกรสอยู่ค่ะ ก็ตอนนี้หายดีแล้วค่ะ แล้วทุกครั้งค่ะเราจะมาช้อปปิ้งตอนที่ทริสเลิกงานตอน 6 โมงเย็นค่ะ แล้วก็ช่วงที่รถยนต์เสียค่ะ ทริสเขาก็ใช้รถมอเตอร์ไซค์ไปทำงานค่ะ นะคะ เธอก็ขี่รถBMW ค่ะ เป็นรถมอเตอร์ไซค์หนักค่ะ สุภลักษณ์บรรทุกจับแล้วไม่ไหวเลยค่ะ นะคะ ตอนนี้ค่ะ Trish เขามีรถบ้านใหม่ค่ะ ซึ่งจอดอยู่หน้าบ้านนี่ค่ะ หน้าสนามหน้าบ้านนี่ค่ะ เดี๋ยวสุภลักษณ์จะ pinpoint ให้ดูนะคะ ว่าเขาได้รถมาแล้ว แล้วเขาจะเอารถจอดไว้ตรงไหน นี่ค่ะ หน้าบ้านก็มีพื้นที่กว้างพอที่รถจะจอดได้ค่ะ เนี่ยตรงนี้ค่ะ รถจะมาจอดตรงสนามนี้นะคะ
Going to be my new home, possibly forever after, I don't know. It's a 36-foot Hino. Just walking along the grass, trying not to trip. Now this is really going to freak you out. Freaked me out. And boom, Elvis is in Garnet Street. Oh my God.
Yes, Elvis Presley.
Anyway, that's got to go as soon as we get some cooler weather. I know it's rainy a bit today, but I've got too many other things to do. And there's down the other side.
Congratulations, Trish.
Now I'll meet you inside.
ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ